ต้องเอ่อเดินเรื่องอย่างช้าๆย้อนความกันอย่างช้าๆนิดหนึ่งนะครับ
ค่ะ
ย้อนกลับไปเมื่อวันที่ สิบสาม กรกฎาคมที่ผ่านมา
ค่ะ
จำได้ไหมครับมีคนกลุ่มหนึ่ง
ค่ะ
เรียกตัวเองว่ากลุ่มธรรมาภิบาลเครือข่ายภาคประชาชน
ต้านทุจริต
ต้านทุจริตและคอร์รัปชัน
ใช่ค่ะ ไปยื่นหนังสือร้องเรียนไปที่ท่านนายกรัฐมนตรีโดยตรงค่ะ อืม
กลุ่มนั้นไปร้องท่านนายกว่ามีบุคคลคนหนึ่งเรียกกันในวงการว่าเสี่ยกอไก่
เสี่ยกอไก่มีผลประโยชน์เกี่ยวข้องและมีการอ้างชื่อลุงป้อมด้วยวันนั้นจำได้
ไปอ้างชื่อลุงป้อมแล้วก็เดินสายล็อกสเปคการประมูลกล้อง CCTV ขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นทั่วประเทศ
เดินสายทั่วประเทศเลย บางที่เขาก็ให้งานไปด้วยนะ อืม
ประมาณนั้น
ค่ะ
กลุ่มธรรมาภิบาลเครือข่ายภาคประชาชนต้านทุจริตและคอร์รัปชันยังบอกด้วยว่าเสี่ยก็ยังไปแอบอ้างกับบรรดาผู้บริหารขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นทั่วประเทศว่าตัวเขาเองเนี่ยมีชื่ออยู่ในคณะกรรมาธิการกระจายอำนาจของสภาผู้แทนราษฎรอะไรประมาณนั้น
ค่ะ
โอเคตามนี้นะ
อืม
ก็ถามไถ่กันว่าเสี่ยกอที่กลุ่มนี้พูดถึงเนี่ยมันกอไหน
เป็นใครกอไหนเขาก็อยากรู้กันจังเนี่ยบอกมาเสี่ยกอเสี่ยกอแฉ
มันกอไหน มันกอไหน มันกอไหนมันกอไหน
มาเสี่ยกออืม ค่ะ
ไปไป
รู้ยัง
ครั้งแรกก็เขามองไปที่เสี่ยกฤษศิษย์เก่าเซ็นทะเบียนแต่ขณะนี้แต่ขณะนี้ต้องกราบเรียนว่ามันมีข้อมูลใหม่เดี๋ยวเอาเพจขึ้นนะฮะ
ใช่กฤษเหมือนกันแต่ไม่ไม่ใช่กฤษเฉยๆค่ะอืม
มันมีข้อมูลใหม่มันมีข้อมูลใหม่ข้อมูลใหม่ดังว่านั้นนั่นนะครับเสี่ยกอที่กลุ่มนี้พูดถึงอ่ะเสี่ยกอที่กลุ่มนี้พูดถึงไม่ใช่เสี่ยกฤษศิษย์เก่าเซ็นทะเบียน
ค่ะ แต่คือกฤษเหมือนกัน
เสี่ยกอ ไม่ใช่ศิษย์เสี่ยกฤษไม่ใช่ศิษย์เก่าเซ็นทะเบียนแต่เขาคือ
กฤษเหมือนกันค่ะ กฤษดา
แต่คราวนี้แต่คราวนี้เราก็พยายามจะแกะนะกฤษดาไหน
อืม อืม
แหล่งข่าวเนี่ยน่าหยิกจริงๆน่าจับมาตีก้น
ทำไมอ่ะ ทำไมคะ
บอกก็บอกไปหมด
กักไง ให้ไปหาเอง
แหล่งข่าวแหล่งข่าวก็กัก
อืม
บอกแค่ว่าเสี่ยกอไม่ใช่เสี่ยกฤษไม่ใช่ศิษย์เก่าเซ็นทะเบียนแต่เขาคือกฤษดาแม่กักผมอีกกฤษดาไหนสักเท่าไหร่ก็ไม่ยอมบอก
แต่คือกฤษดา อืม ค่ะ อืม
มันก็ค้างๆคาๆอยู่อย่างนั้นแหละ
ค่ะ เราไปถอดรหัสได้ความว่า
วันไหน วันไหนแกะออกว่ากฤษดาคือใครอะไรอย่างไร
อืม
จะย้อนกลับมาเล่าสู่กันฟังแต่คราวนี้แต่คราวนี้ผมก็สงสัยจัง
อืม
กลุ่มธรรมาภิบาลเครือข่ายภาคประชาชนต้านทุจริตและคอร์รัปชันบอกว่ามีการล็อกสเปคประมูลกล้อง CCTV
ค่ะ
ขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นทั่วประเทศ
ถูกต้องตามข้อมูลที่เขาไปร้อง
ผมก็สงสัยนะผมก็ผมก็พยายามเช็คเข้าไปในคนที่อยู่ในกลุ่มนี้แล้วก็พยายามเช็คเข้าไป กับแหล่งข่าวที่อยู่ในแวดวงอปทองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น
ของส่วนท้องถิ่น
บางคนที่เราพอที่จะพูดจากันได้
เพื่อจะถอดรหัสชื่อกฤษดาอืม
เขาก็บอกว่าเขาเขาเขาบอกอย่างนี้เขาบอกว่าในช่วงปีงบหก
ค่ะ
หกสอง หกสามเนี่ย
อืม
ในช่วงสองปีเนี้ย มันมี มันมีการประมูลอย่างน้อยๆอยู่สองรายการด้วยกัน
ค่ะ
มันมีการประมูลอย่างน้อยๆอยู่สองรายการด้วยกัน
อืม ซี ซี ทีวี
ที่
นะอืม
ที่ลือลั่นสนั่นประเทศ
ค่ะ
สังคมสังคมองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นมันกว้างใหญ่ไพศาลก็จริง มันกระจายเจ็ดสิบเจ็ดจังหวัดก็จริง
ค่ะ
แต่
เรื่องแบบนี้มันรู้กัน
มันถึงกันมันถึงกันมันถึงกัน
มันถึงการเรื่องแบบนี้คนในวงการโอ้โหรู้
มันสื่อข่าวส่งความมัน บอกเล่ามันเล่าสู่กันฟังดังกันทั้งประเทศอ่ะ
สรุปว่า
เขาบอกว่า เขาก็ไม่ได้บอกว่าไอ้เรื่องที่มาแฉๆที่มาเปิดเปิดกันโดยกลุ่มธรรมาภิบาลเนี่ย เอ่อเอ่อเท็จจริงอะไรอย่างไรใครเกี่ยวข้องกอไก่เนี่ยกอไหนไม่ไม่มีใครตอบหรอกไม่มีใครบอกแต่เขาพูดกันแค่ว่า
ค่ะ
มันมีการประมูลบางรายการในช่วงปีงบหกสอง หกสามนี่แหละ
อืม
ที่มันสนั่นหวั่นไหวและถูกพูดถึงเยอะผมก็ถามว่าการประมูล
ค่ะ มันสนั่นหวั่นไหวยังไง
มันเป็นการประมูลในรอบไหนอะไรอย่างไร
อืม
เขาบอกว่าปกติในการประมูล CCTV ขององค์กรองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นเนี่ย เขาจะซอยประมูลลดเล็กลดน้อย สัญญาหนึ่งก็ล้านสองล้านห้าล้าน
ก็แยกกันไปแยกกันไปอืม
สิบล้าน ยังไงก็ไม่เกินยี่สิบล้านหรอก
ก็แยกกันไปกระจายกันไปในแต่ละพื้นที่
แต่ปรากฏว่า
ที่ฮือฮาคือ
แต่ปรากฏว่าในปีงบหกสามเนี่ยมันมีสองการประมูลที่งบมันโอ้โหเยอะมากเลย
คือมารวมกันเป็นก้อนโตๆมันแปลกไหมล่ะ
ก็ก็แปลกไม่ได้แปลว่าผิดนะเดี๋ยวเดี๋ยวไปไปเดี๋ยวจะฟ้องเราอีก
ใช่ใช่แปลกไม่ได้แปลว่าผิดแต่ว่าคนเขา เดี๋ยวคนเขาไปตั้งข้อสังเกตว่าทำไมมันเอามารวมแล้วมันเป็นเงินก้อนโต
ทีนี้คืออย่างนี้ครับในปีงบหกสามนะ
ค่ะ
สดๆร้อนๆ
อืม
มีการประมูล CCTV
ค่ะ
โดยเทศบาล นครเกาะสมุย
ค่ะ
เกาะสมุยเนี่ยเทศบาลเกาะสมุยเนี่ยมันใหญ่ระดับเทศบาลนครเลยนะ
ถูกต้องใช่
เทศบาลนครเกาะสมุยเขาประมูล
เกาะสมุย
CCTV ด้วยวงเงินสูงถึงสองร้อยหกสิบหกล้านบาท
โอ้ กี่พื้นที่เนี่ย เยอะขนาดเนี้ยสองร้อยหกสิบหกล้านแสดงว่าทั้งหมดเลยอืม
ก็เฉพาะเกาะสมุยก็เฉพาะเกาะสมุย ก็เฉพาะเกาะสมุย
ค่ะ
ปรากฏว่า คนที่ประมูลได้เนี่ยก็คือบริษัทที่มีชื่อว่า CCTV ประเทศไทย
อืมชนะประมูลไป เอาไปดู
และ และขณะเดียวกันในจังหวัดเดียวกันนะ ในจังหวัดเดียวกันก็ยังมีอีกหนึ่งการประมูลที่วงเงินค่อนข้างสูงปกติบอกแล้วไง CCTV ขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นก็ห้าหนึ่งล้านสองล้านห้าล้านสิบล้านสูงสุดไม่เกินยี่สิบล้าน
เต็มที่เท่าไหร่ อืม
เกาะสมุยเทศบาลที่นั่นทะลุไปที่สองร้อยหกสิบหกล้าน
ค่ะ
ขณะเดียวกันจังหวัดเดียวกันนะสุราษฎร์ธานีคราวนี้เป็นเทศบาลนครสุราษฎร์ธานีบนแผ่นดินใหญ่
ค่ะ อืม
เปิดประมูล CCTV ด้วยวงเงิน สามสิบสี่จุดเก้า ล้านบาท
อันนี้ปีงบหกสามนะ
เช่นกัน
ใช่ค่ะบริษัทที่ได้ไป
มีชื่อว่า Southern Security System
System อืม
ทำไมจึงคือฮาในสังคมอปท.ก็เพราะว่า มูลค่าสัญญา มันเยอะมากเยอะอย่างมีนัยยะที่สำคัญยิ่งจริง
อืม
ๆเออ เออ นี่น่าสนใจนะทีนี้
ค่ะ
ก็เกิดการทีนี้สำนักข่าวอิสลานี่ก็ต้องให้เครดิตสำนักข่าวอิสลานะ
อืม
สำนักข่าวอิสลาเขาก็ไปขุดคุย จนพบว่าบริษัทที่ชื่อ CCTV ประเทศไทยเนี่ย
ค่ะ
ย้อนกลับไปแค่สามปีงบประมาณก็คือปีงบประมาณหกหนึ่ง หกสอง หกสาม
ค่ะ
ในเบื้องต้นเท่าที่คุยเจอนะเฉพาะที่คุยเจอคุยไม่เจอก็อีกจำนวนหนึ่งนะ
อืม ค่ะ
คุยเจอว่า
ที่ตั้งเขาใช่ไหม
เออไม่ใช่ไม่ใช่ CCTV
อืม CCTV ประเทศไทย อืม
เอ่อในปีงบหกหนึ่งถึงหกสามเนี่ยคุยเจอว่าไปได้งานจากหน่วยงานของรัฐทั้งสิ้นสิบสามสัญญา
มูลค่านี่เลยค่ะ สามร้อยหกสิบเก้าจุดเก้าสาม ล้านบาท สามร้อยหกสิบเก้า ล้านบาท
ในจำนวนสิบสามสัญญานั้นนะฮะมีอยู่สองสัญญาที่ถูกพูดถึงเยอะ
ค่ะ
สัญญาที่หนึ่งก็คือสัญญา ติดตั้ง
อุปกรณ์ระบบ
อุปกรณ์ระบบงานการข่าวของตำรวจสันติบาล
ห้าสิบเก้าจุดสี่ ล้านค่ะ อันนี้งบปี หกสอง
และหยิบชิ้นปลามันออเดอร์ใหญ่มากซี
สองร้อยหกสิบหกล้าน
ซีทีวี เทศบาลนครเกาะสมุยสองร้อยหกสิบหกล้าน
ค่ะ รวมเป็น สามร้อยหกสิบเก้าจุดเก้าสาม ล้านนะคะ สิบสาม สัญญาปี หกหนึ่งถึงหกสาม ค่ะ
ครับก็ที่มีนัยสำคัญที่ถูกพูดถึงก็แค่สองสัญญานี้นี่แหละอย่างที่ปรากฏอยู่บนจอ
ใช่ อ่า รวมตัวเลขให้ละ
Southern Security สำนักข่าวอิสราก็ไปคุยมาจนเจอว่าอย่างน้อยๆนะในช่วงสามปีงบหกหนึ่ง หกสอง หกสามได้งานจากหน่วยงานของรัฐ
ร้อยสัญญาแต่มูลค่าอยู่ที่ ห้าสิบสองจุดสี่ห้า ล้านบาทค่ะ
ก็งานของ Southern ก็ส่วนใหญ่ก็งาน CCTV นี่แหละก็บอกแล้วไงร้อยสัญญามันยังแค่ห้าสิบสองล้านเท่านั้นเอง
ใช่ อืม ค่ะ
แต่ปรากฏว่าในปีงบหกสามไปคว้างาน CCTV เทศบาลนครสุราษฎร์ธานี สามสิบสี่จุดเก้า ล้าน
ค่ะ
ก็ก็เป็นที่พูดถึงเยอะ
อืม
สอง สองสัญญานี้และสองบริษัทนี้จึงเป็นที่อื้ออึงในสังคมอปท
ใช่ค่ะ โดยเฉพาะคนที่เข้าร่วมประมูลเขาอื้ออึงกันมากค่ะ
ทีนี้ก็ไปค้นกันต่อนะ
อ่ะไปสืบไอ้สองบริษัท
ว่าไอ้เจ้า สองบริษัทนี้เป็นของใคร
โอ้ยตกใจเลยนะ
เออ เออ
ค่อยๆสืบไปนะคะ เดี๋ยวดูตามเราไปนะคะ ลองดูสิ ลองสังเกตว่า CCTV ประเทศไทยกับ Southern Security Southern Secure System เขามีความเชื่อมโยงกันตรงไหน
อ่ะเอา CCTV ประเทศไทยก่อนเอ่อตั้งอยู่ที่
หนึ่งสี่สาม สวนสยามคันนายาว กทม
ผู้ถือหุ้นผู้มีอำนาจ
มีระบุรายชื่อว่ากฤษดาณทีทองหล่อปานบำรุง
ก็คือก็เป็นญาติพี่น้องกันสามคน
นามสกุลเดียวกันนั่นแหละ
นามสกุลเดียวกันสามคนกฤษดานาที
คือกฤษดาปานบำรุง อืม
ทองทองหล่อนะฮะนะฮะ
ค่ะ
Southern Secure System
ตั้งอยู่ที่ หนึ่ง สี่หนึ่ง สวนสยามคันนายาวกทมเหมือนใกล้ๆกันไหม
ผู้ถือหุ้น ผู้ถือหุ้นผู้มีอำนาจ
นี่เลยค่ะกฤษดานาทีทองหล่อปานบำรุง
สรุปเจ้าของเดียวกันใช่ไหม
เจ้าของเดียวกันที่อยู่ก็น่าจะใกล้ๆกันด้วยเลขที่หนึ่งสี่หนึ่งกับเลขที่หนึ่งสี่สาม
แต่ต้องบอกก่อนนะกฤษดาในที่นี้เป็นกฤษดาที่สะกดไม่เหมือนกับที่แหล่งข่าวแหล่งข่าวบอกผมว่าเสี่ยกอไม่ใช่เสี่ยกฤษแต่เสี่ยกอก็คือ
อืม กฤษดา
กฤษดาแต่กฤษดาแต่กฤษดาที่แหล่งข่าวบอกผมสะกดไม่เหมือนกับกฤษดาปานบำรุงนะบอกก่อนนะ
แต่สะกดไม่เหมือนกัน ใช่เขาสะกดเหมือนหมู่บ้านกฤษดาอืม
อย่าไป สรุปเอาว่ากฤษดาปานบำรุงก็คือเสี่ยกอนะไม่ใช่นะแหล่งข่าวบอกผมว่ากฤษดาเนี่ยก็คือกฤษดาที่สะกดด้วยดอเด็กแล้วก็สระอา
อืม อืม ค่ะ
แต่กฤษดาปานบำรุงเนี่ยก็คือดอชดาสระอา
ใช่ดอชดาสอบริศรีแล้วก็ดอชดา
สะกดไม่เหมือนกัน นามสกุลเหมือนกันหรือไม่
ไม่ได้บอก
ก็ไม่ก็ไม่ confirm รับรู้ไม่ได้แต่คราวนี้ผมก็ไปค้นอีกก็ในเมื่อกลุ่มธรรมาภิบาลเครือข่ายภาคประชาชน
อืม
ต้านทุจริตและคอร์รัปชันเขาเขาบอกว่าเสี่ยกอเนี่ยไปแอบอ้างว่าตัวเองเป็นอะไรต่อมีอะไรอยู่ในกรรมาธิการ
ชุดโน้นชุดนี้ชุดนั้น
ชุดนู้นชุดนี้ เราก็พยายามจะไปหานะพยายามจะไปหา
เออ ใช่ค่ะไปเจออยู่ชุดหนึ่ง
ทีนี้ทีนี้ทีนี้เฮ้ยแต่แปลกมันเป็นเรื่องที่บังเอิญมากๆแต่ไม่ใช่บทสรุปฟังให้ดีนะประเดี๋ยวจะมาฟ้องผมนะ
อืม มันช่างบังเอิญจริงๆอ่าถูกต้อง มันแค่บังเอิญเท่านั้นเอง
บังเอิญนะ
ว่ามันชื่อมันตรงกันแต่มันไม่ใช่บทสรุปสุดท้าย
ทีนี้ ไล่ไปไล่มาปรากฏว่าเราไปเจอชื่อกฤษดาปานบำรุง
ใช่ค่ะ
เป็น
หนึ่งในคณะกรรมาธิการสามัญประจำสภาผู้แทนราษฎรนะคะและเป็นเลขานุการประจำคณะกรรมาธิการกระจายอำนาจการปกครองส่วนท้องถิ่นและการบริหารราชการรูปแบบพิเศษ
นะครับนะครับ
อืม
อยู่ในลำดับที่ห้านะฮะ
ใช่ค่ะรับค่าตอบแทนด้วยนะคะเขียนชัดขนาดนี้เลย หกพัน บาท
ครับครับเป็นเลขานุการประจำคณะกรรมาธิการกระจายอำนาจการปกครองส่วนท้องถิ่นเนี่ยนะฮะ
อืม ค่ะ
แต่กฤษดาปานบำรุงในคณะกรรมาธิการสภาผู้แทนกับกฤษดาปานบำรุงใน CCTV ใน Southern Secure System คือกฤษดาเดียวกันแน่ๆ
อืม
แต่ยืนยันนะว่าน่าจะไม่ใช่
เสี่ยกอ
คนเดียวกันกับเสี่ยกอเพราะชื่อสะกดไม่เหมือนกัน
ค่ะ
นามสกุลก็น่าจะแตกต่างกัน
ค่ะ
เราก็ได้ทำหน้าที่เรียงข้อมูลเฉยๆ
ค่ะต้องไปถามกลุ่มธรรมาภิบาลแหละว่าเสี่ยกอกอไหนบอกมาให้ชัดอืม
เอาละครับเอาละครับ ถ้ามีโอกาส ผมคงต้องถามคนในกลุ่ม ธรรมาภิบาลเครือข่ายภาคประชาชนต้านทุจริตและคอร์รัปชันถามตรงๆบอกอย่าตีหัวเข้าบ้านสิพี่
อืม
พี่มาเปิดชื่อเสี่ยกออ้างชื่อลุงป้อมแอบอ้างตัวเองเป็นเลขากรรมาธิการนู่นนี่นั่น
กอไหน
กอไหนบอกให้ชัด
กอสะกดยังไง
มันเดือดร้อนกันไปทั้งวงการ
ใช่หรือทีถามใครรู้ไหม
ฮะ
ลุงป้อมเขาบอกให้คนไปตรวจสอบแล้วใช่ไหม
โอ้ใช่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 
ก็ไปถามลุงป้อมซิตรวจสอบตกลงเจอหรือยังว่าเป็นใครอยากรู้เหมือนกัน
ใช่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  อยากรู้จริงๆอยากรู้จริงๆอยากรู้จริง
แล้วที่สำคัญจัดการไปหรือยังคะสำหรับคนอ้างชื่อ
ย้ำนะกฤษดา ที่แหล่งข่าวบอกเรากับกฤษดาปานบำรุงเนี่ย
สะกดไม่เหมือนกัน
คนละชื่อนะสะกดไม่เหมือนกันนะ
ใช่
และนามสกุลก็น่าจะคนละนามสกุลด้วยนะ
ค่ะ
อืมไม่รู้เราก็เอาข้อมูลมาเรียงต่อกันเฉยๆ
ถูกต้อง